กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะ เขาก็มีการเตือนการใช้ Internet Banking ค่ะ ระมัดระวังเจอเว็บไซต์ธนาคารปลอมนะคะ เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีการหลอกลวงให้กรอกข้อมูลทางการเงิน เงินหายเกลี้ยงบัญชีเลยนะนะคะ
อืม
เพราะว่า
อันนี้ อันนี้ไม่มีใน ในธนาคารไหม เขาไม่ทำนะแบบนี้ ไม่ได้ส่งมาทำแบบนี้นะ
ใช่ จะบอกว่าธนาคารเขาไม่ได้มีการส่งลิงก์หรืออะไรยังไงแบบนี้เลยนะ
อืม อือๆๆ
คือเขาค่อนข้างที่จะมาระมัดระวังมากสำหรับในเรื่องของการเงินของลูกค้านะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยทางตำรวจไซเบอร์เขาได้รับแจ้งจากผู้เสียหายหลายรายเลยทีเดียวนะคะ
อืม
บอกว่าอุ๊ยตัวเองไปทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเงินในบัญชีของตัวเองถูกโอนออกไปไม่ทราบสาเหตุ
อืม เกลี้ยงเลยไหม? เออ
อืมนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ผู้เสียหายเขาเข้าเขาบอกว่าเขาอะเข้าไปค้นหาเว็บไซต์ของธนาคาร ผ่านทางเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันไปปลอมเว็บอย่างเงี้ยแม่
อืม
แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในไว้ในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ อื
อ่าแล้วคนไม่รู้ไง
อๆ ๆ ๆ
ก็ไป search ไป
เออ
search แล้วก็คิดว่าอ้าวเป็นเว็บของธนาคารจริงๆนะคะปรากฏว่าเอาก็ไปกดเว็บนี้
อืม
ซึ่งเป็นเว็บปลอมเนี่ยนะคะ แล้วก็
อืม
มันจะมีการให้กรอกรหัสผู้ใช้นะคะกรอกรหัสผ่านผ่านแบบเหมือนอ่อเขาเรียกนะ
เออ
โอ ที พี
อือ ๆ ๆ
นะพอกรอกอ่ะเสร็จเลย พอกรอกแล้วก็โดนเลยนะคะก็เข้าขั้นตอนของการโอนเงินของมิจฉาชีพที่แบบว่ามันจะยักย้ายของเราได้นะคะ
หมดเลย โดนเลย อืม
ก็เนี่ยแหละนะคะ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกไปนะเออถ้าถ้าจะติดต่อทางธนาคารนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ฝากแจ้งเตือนมานะ ให้หลีกเลี่ยงการเข้าเว็บ คือเหมือนเว็บเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลอมหรือไม่ปลอมอะไรอย่างนี้ไง
อืม
อย่างเคสนี้เนี่ยนะคะ
อือ ๆ
ก็ก็โดนเว็บปลอมไปนะคะ ถ้าแบบว่าต้องต้องการติดต่อในลักษณะแบบนี้ให้ไปที่ธนาคารเลยนะคะ โดยตรงเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือปลอดภัยสุดแล้วนะคะเอ้ยสมมติมีปัญหาติดขัดอะไรไปธนาไปธนาคารแล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
อืม อืม
เจ้าหน้าที่แล้วน่ะ ถ้าเป็นพนักงานของธนาทางธนาคารเนี่ยเขาจะไม่มีการสอบถามข้อมูล โอ ที พี หรืออะไรเราขนาดนั้นนะ
อืมเขาไม่เขาไม่นั่นหรอกขนาดเราจะกดรหัสเรา
เออ
เขายังไม่มองเลย เขาจะหันหน้าหนีอืม
ใช่ค่ะเอออย่างรหัสบัตร เอ ที เอ็มใช่ไหมตอนที่เขาจะให้เราใส่น่ะเขาก็ยังแบบเอ้ยให้เรากรอกเองให้เรากดเอง
อืม ใช่ แล้วคำทำเองแล้วเขาหันหน้าหนีไปทางอื่นอะอืม
เออ ก็คือเหมือนเป็นมารยาทนั่นแหละ
ใช
พูดต่รงๆ เออ แต่ว่าถ้าในส่วนของพวกเว็บไซต์ปลอมแบบนี้มันก็คือจะแบบเอาข้อมูลเราไปหมดเลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าไปหลงเชื่อกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ปลอมแล้วนะคะ ก็ให้รีบทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีเลยนะ
คือบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ไง
อืม ค่ะ
ว่าเว็บไซต์มันปลอมหรือไม่ปลอม เขาไม่รู้
อ่ะใช่เขาไม่รู้
แล้วจะทำยังไง แต่ว่าต้อง
อืม
ต้อง เอ่อ รับทราบเป็นข้อมูลไว้เลยว่าธนาคารไม่ให้เรากรอกตรงนั้น
ค่ะ อ๋อใช
ใช่ไหม เอ่อเขาไม่มี
่
ไม่มีวิธีการแบบนี้เพราะฉะนั้นว่า
ใช่
ถ้าหากว่าเราจะใช้ เอ่อ Internet Banking ของธนาคารมันต้องไปอยู่ในในไอ้ไอ้ที่มันถูกต้องในแอป
อืม ในแอปอ่าในแอปใน หน้า
App Store Play Store อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อันนั้นใช่ค่ะไม่ใช่แบบว่า
ไม่ใช่เอามาจากอินเทอร์เน็ตอย่างอื่นเออเออไม่ได้
ไป search จากในเอออินเทอร์เน็ตจากในนั้นมันไม่ได้นะเออมันแบบว่าปลอมกันเยอะอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็หมั่นติดตามอัปเดตโปรแกรมที่เขาเรียกว่าโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะ
อย่าอย่าทำอืม อืม อืม อืม
เออต้องอันนี้เนี่ยต้องต้องโหลดมานะคุณแม่
เขาให้อัปเดตใช่ไหม
ใช่ก็คือถ้าถ้าเราติดตั้งโปรแกรมเนี้ยแอนตี้ไวรัสเนี่ยเราก็คือหมั่นอัปเดตอัปเดตตลอดนะคะถ้ามันมีไวรัสเข้ามาหรือว่าปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันจะแจ้งเตือน
อืม จะแจ้งเตือนโอเค
อ่าใช่นะคะแล้วก็
คือแม่เนี่ยมีอะไรแม่ไม่ค่อยค่อยจะทำเองหรอก
อืม โอ
เดินต้รงไปที่ธนาคารคือคือคือเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่าใช่ ใช่บางทีเราก็กลัวเนอะเออเงินเราเยอะซะด้วย
เออ เออกลัว <chuckles>
<laughs> นะคะหรือว่าถ้าไปเจอเบาะแสนะคะการกระทำผิดหรือว่าขัดข้องใดๆแบบนี้นะคะก็สอบถามไปที่เบอร์สายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้เลยของตำรวจไซเบอร์นะ
อืม อืม ค่ะ